เหมือนควยใหญ่พี่แหลมอ่ะขวางอ่ะ
ยี่หวังกวยใหญ่กว่า
ควยใหญ่พี่แหลมไหมเหรอ
ใหญ่ จะขอว่า
ไอ้แก้มดูดปากเลยหันมาดูดปากเลยแก้มหันมาดูดปากเลย
อ๋อ นี่เล่าให้ฟัง
จริงเหรอ
จริง
จริงอะผมเจอนะผมต้องเตะแม่งตัวคอเครื่องไง
เป็นยังไง
ทำไมไปพาผู้หญิงไปเจอควยไง
ไอ้มึงถ่ายทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย เมา เอ็ม เหมือนตอน
ไอ้เด่น
เหมือนเออเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง มันเหมือนตอนอยากมาใกล้กูแหย่มึง เหมือนตอนทำแผนอะ
อ๋อเจ็บตัวใช่ป่ะ
ได้
อ๋อรู้แล้วไอ้เบิ้มเย็ด โอ้ตาย ไม่ให้
เว้ยมันจะมาเยอะแนมรอบปืนมาขู่กูไอ้เหี้ย
ไม่ให้ไอ้เบิ้มเย็ดได้ไงเนี่ย
มันเอาปืนมันเอาปืนมาขู่ผม
ก็ว่าไงมันหนังโป๊มันเนี่ยโอ้โหเยี่ยมพวกนี้แม่ง
แต่พอดีผมมีช่างใหญ่อยู่ผมรอด
เอา แม่ควยเบิ้มใหญ่ไหม
อย่ามาใกล้
ควยเบิ้มใหญ่ไหม
เอาอย่าเว้ยมึงอะ
เดี๋ยวพี่วัดฝีมือก่อนมา ถอดควยมาดูเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันหางหมู
ก็ให้ถอดควยมาดูเลย
เว้ยไม่ต่อแก๊ป
วันนี้จะตีบ้าหมาช่างใหญ่อ่ะจะตีโด่งควยมาโกช่างใหญ่ไม่กล้า
ไอ้โดอยู่ว่ะไอ้โดอยู่ว่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้โดอยู่ว่ะ
เดี๋ยวบอกเขาวันนี้เดินมาบอก
กูนี่นั่งอยู่เลย
ไม่ใช่แล้วเขาบอกเขาเดินมาคุยกับตีคุยคุยเขาว่าควยมึงก็บ้าว่ากูถอดควยมึงไม่กล้าคุยถอดควยโชว์กูเขาว่า
ไอ้แดงบอกว่าสองคนมึงเนี่ยใครชักว่าวแล้วพุ่งนะให้ร้อยหนึ่ง
ไอ้แดงให้ตังค์ร้อยหนึ่ง
ไอ้ตีก็ถอดเกงเลยก็ถกมาเลยคุยแล้วแหละ
แต่เย็ดไปกันรอดิ้งเหรอ
เออ
ไม่ใช่แล้วเขาเดิน
ช่างใหญ่บอกไอ้ตีมือบ้ามือบ้าบ้าว่ะ
แล้วแล้วไอ้นี่เดี๋ยวแล้วน้อยเดินมาโต๊ะว่าควยช่างใหญ่บ้าควยไม่กล้าถอดควยให้ดูว่ากูถอดแม่งเลยว่า แต่ว่าช่างใหญ่บ้า
มึงยังไม่ทันตอนตะตุงมาที่ท้าตุงยักษ์ว่าวแข่งไงตีกูด้วยตีช่างใหญ่ใครบ้ากันแต่ท้าตุงยักษ์ว่าวแข่งไง
ไอ้แหลมบ้า
บ้ากันละแก๊บอ่ะ
กอดทีนึงกอดทีนึง
ก่อยก็มึงอ่ะ แก๊บอะไรหล่นนั่งเนี่ยแก้วมึงเนี่ยหล่นประจำเลยเนี่ย
โทรหาเมียก่อนเมียแม่ง
เนี่ยสมควรแล้วแดกแก้วพลาสติกเนี่ยมึงอ่ะ
เมียแม่ง น้อยใจ
แก๊ป
พี่แหลมนี่ฝ่าว่ะ
แก๊ป พี่เก่งนั่งมองหน้า
กอดแหลมทีนึง
เดี๋ยวทำไมทำอย่างเงี้ย เฮ้ย
เฮ้ย
น่ารักน่ะ
เอาละครับ
ผู้หญิงตอบว่า
รักมากมึงเหรอ
โอ้ครับ
ไอ้เนี่ยหมายถึงผู้หญิงนะเราไม่ได้ว่าเก่ง
ว่าเก่งก็ต้องตรงไงไอ้สัตว์
เอาเองไป
เฮ้ยมึงเปิดปิดหน้ามันจะเหมือนเนี่ยหมาพันบักอ่ะ
ไอ้สัตว์มาขาม
หน้าย่นย่นไม่มีจมูก ต้องปิดไหมเนี่ย นี่มีหีแหลมหว่า
แหลมหีขวาง
อ๋ออ๋อเปลี่ยนแล้วไม่ได้หีแหลมหรอ
แจ๊บไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่หลังอ่ะ